นี่ super macro ลองถ่ายดูครับหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยโซโล่ทำไมทำหน้าอย่างนั้นเล่า อ่า นี่ครับปึ้งอ่าแล้วเราไปดูนะ <laughs> เป็นไงฮะโอเคเลยไหมครับโอ้โห ถือว่าทำได้ดีนะครับใน rate นี้นะครับ แล้วครับและในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับตอนนี้ครับ วาย สิบห้า เอส นะครับของ vivo นะครับจากราคา ห้าพัน นะครับ rate โทรศัพท์ ห้าพัน ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาท ไม่ขายช่องครูอัศวินรีวิวแหลกมีส่วนลดอีก สามร้อย บาท เหลือเพียงแค่ สองพันหกร้อย บาทครับปรบมืออู้นะครับสำหรับ วาย สิบห้า เอส นะครับเป็นมือหนึ่งนะครับของแท้แน่นอนแล้วที่สำคัญครับรับประกัน หนึ่ง ปี และความคุ้มค่าจะเป็นยังไงครับแรมสาม รอมสามสิบสองรุ่นนี้บอกเลยไม่ธรรมดารองรับสองซิมนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มความจุได้อีกหนึ่งเทราไบต์ครับจะเป็นอย่างไรครับกับการไปดูรีวิวเจ้าเครื่องนี้ครับ สองพันหกร้อย บาทคุ้มๆครับปรบมือวู้ เอาละครับเรามาแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับส่งมาแบบนี้เลยนะครับทุกคนเช็คดูให้เรียบร้อยนะครับนี่ฮะนะครับยังไม่มีการแกะอะไรใดทั้งสิ้นครับเป็นมือหนึ่งเลยนะครับเรามาแกะกันเลย เปิดออกมาครับทุกคนนี่ครับก็จะเจอข้างในนะครับ เคสนะครับมีเคสแล้วก็คู่มือให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ครับจากนั้นครับไปดูตัวเครื่องเขา มีสายชาร์จให้นะครับมีอะแดปเตอร์ให้นะครับเข็มจิ้มซิมแล้วก็พระเอกของเราอยู่นี่เองนะครับนี่อุ้ยสีสวยนะทุกคนนะ นี่ครับทุกคนครับโอ้โห ได้สีฟ้ามาทุกคนสวยมากนี่ครับโอ้โหสุดยอดนะครับ vivo นะฮะเอาละครับอันดับแรกเรามาดูที่ตัวเครื่องของเขาก่อนนะครับความยาวตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเก้าหกมิลลิเมตรนะครับกว้าง เจ็ดสิบห้าจุดสอง นะครับมิลลิเมตรนะครับส่วนความหนานะครับก็อยู่ที่ แปดจุดสองแปดมิลลิเมตรเท่านั้นเองครับน้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากรัมแล้วด้านหลังนะครับดูดิครับดีไซน์เขาโอ้โห สวยครับทุกคน vivo รุ่นนี้นะครับออกแบบข้างหลังสวยงามครับเป็นสีฟ้านะครับไล่ระดับครับส่วนกล้องนะครับเรามีให้นะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับกล้องหลังตัวนี้ครับเป็นกล้องนะครับที่ให้มาสองตัวนะครับเป็นสองเลนนะฮะเลนหลักนะครับความละเอียดสิบสามล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงครับ เอฟ สองจุดสอง นะครับส่วนเลนส์ super macro นะครับมีความละเอียดสองล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับกล้องหน้าบ้างครับนี่ครับกล้องหน้าจะเป็นรูปหยดน้ำนะครับตัวนี้ครับเราจัดเต็มให้มาอยู่ที่นะครับแปดล้านพิกเซลนะครับรูรับแสง สองจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเขาจะสวยแค่ไหนอ่ะมาเปิดเครื่องกันดูเลย เนี่ยครับเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะใช้ลายนิ้วมือหรือจะสแกนใบหน้านะครับลายมือเราได้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับตกลง อ่าเรียบร้อยครับใบหน้าเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้มาสัมผัสนะครับดูที่ ยู ไอ กันก่อนนะครับก็เป็น Android สิบเอ็ด นะครับตัวนี้นะครับสัมผัสนะครับ ยู ไอ ครับเป็น Android สิบเอ็ด ครับก็ให้ความรู้สึกปกติทั่วไปนะครับในการทัชนะครับไม่เร็วไม่ช้านะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น Android สิบเอ็ด เนาะเราเข้ามาที่ Google Chrome ครับในการนะครับเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับเล่นทั่วไปนะครับนี่ครับเราก็สามารถที่จะ search หาได้เลยเอาดูบอลสดอย่างนี้นะครับปุ๊บนะครับ นะครับนี่ครับเห็นไหมครับก็ search หาได้ทั่วไปปกติเลยครับอยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเรานะครับต่อไปครับเรามาดูที่ YouTube นี่ไม่ธรรมดาครับละเอียดนะครับเอาไปดูหนังฟังเพลงได้เลยครับสบายๆแล้วจอแบบว่าจอใหญ่สะใจนะครับมันยาวให้กับสัดส่วนในการดูหนังฟังเพลงเป็นอย่างดีเลยทุกคนนะครับลำโพงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับอยู่ตรงนี้ครับอาจจะไม่ดังมากเท่าไหร่แต่ชัดเจนแน่นอนนะครับเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือการดู YouTube ความละเอียดนะครับตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ครับปรับสูงสุดนะครับคุณภาพนะครับนะตามที่โทรศัพท์เรารับได้นะครับคุ้มแล้วครับตัวนี้ครับ สองพันหกร้อย ครับนี่ฮะ อ่าสุดยอดครับปรบมือวู้นะครับอ่าต่อไปครับเราไปดูกล้องกันบ้างนะครับนี่ครับก็ให้เนื้อสีที่สวยนะครับ ค่อนข้างละเอียดพอสมควรครับสิบสามล้านก็ไม่ผิดหวังนะครับในการถ่ายภาพทั่วไปก็ถือว่าได้นะครับอ่ะนี่ฮะถ่ายดูนะครับ แสงสีก็โอเคนะครับนี่ super macro ลองถ่ายดูครับหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยโซโล่ทำไมทำหน้าอย่างนั้นเล่า อ่า นี่ครับปึ้งอ่าแล้วเราไปดูนะ เป็นไงฮะโอเคเลยไหมครับโอ้โห ถือว่าทำได้ดีนะครับใน rate นี้นะครับกล้องหน้าก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนครับมีความฟุ้งฟิ้งอยู่ในสไตล์ของ vivo นะครับก็ถือว่าสายเซลฟี่ก็ไม่น่าผิดหวังนะครับก็สามารถซื้อไปถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับเออโอเค
นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้านะครับ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเวลาเราพูดนะครับ สวัสดีครับผมครูอัศวินรีวิวแหลกวู้
เนี่ยฮะเป็นไงครับก็ชัดเจนดีนะครับอ่าไปดูกล้องหลังบ้าง นี่ครับ
สวัสดีฉันคือโลโลโนอาโซโลวันนี้ฉันจะมาหานายนะครับอ่าโอเคทุกคนฉันเจ็บตามากเลยตอนนี้นะ
ก็ถือว่างานวิดีโองานกล้องก็อยู่ในมาตรฐานนะครับสามารถนะครับใช้ได้นะครับทั่วไปปกติเลยครับดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยแอปธนาคารธนาคารเข้าได้หมดนะครับนี่ครับพวกนี้ครับมาถึงโหมดเล่นเกมบ้างมีคนถามเข้ามาครับว่าถ้าเล่นเกมจะเป็นอย่างไรอ่าเดี๋ยวไปดู อ่าลอง Roblox ดูนะครับผม อ้อลืมบอกไปนะครับตัวนี้เป็นเคสนะครับยังไม่ได้ใส่ <laughs> อาใส่เข้าไปดีก่อนนะครับก็ในส่วนของเกม Roblox ครับอาจจะมีความหน่วงอยู่หน่อยๆนึงนะครับก็ต้องยอมรับกันนะครับในสเปคของเขา แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็ได้แหละครับนี่ฮะ กระโดดก็กระโดดเลยนะกระโดด กระโดดเลยเห็นไหมครับกระโดด เอาละครับจากรีวิวครับรุ่นนี้นะครับเหมาะกับใครครับสำหรับ vivo Y หนึ่งห้า S นะครับต้องบอกเลยครับว่าราคาเปิดตัวมาเนี่ย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือเรท ห้าพัน ตอนนี้เหลือเพียง สองพันเก้าร้อย อ่า สองพันเก้าร้อย ไม่ขายลดราคาอีกเหลือ สองพันหกร้อย ถือว่าคุ้มมากๆครับเหมาะสำหรับเครื่องแรกนะครับที่เราจะซื้อไปให้กับลูกกับหลานเราก็ได้นะครับซื้อเราอยู่ยาวเพราะว่าเป็นเครื่องแท้นะครับมือหนึ่งครับรับประกันหนึ่งปีเต็มด้วยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพครับของเมลอนไทยเท่านั้นนะครับหรือจะซื้อให้ครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านก็ได้นะครับเพราะว่าตัวหนังสือเขาปรับขนาดใหญ่ได้ดูหนังสะใจนะครับทำคอนเทนต์นะครับติ้งตง TikTok แน่นอนนะครับกล้องสวยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งที่ผมชอบอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือครับเรื่องของกล้องการถ่ายภาพนะครับสวยคมชัดนะครับแล้วก็ตัดสินใจได้เลยครับ สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสำหรับ vivo Y หนึ่งห้า S ใครสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าครับปรบมือวู้ สวยจริงทุกคนวู้